ว่างๆเราหาอะไรทำดีกว่า เข้าไปดูช่องสักหน่อย ผู้ติดตาม 37 คน โอ้ my god คลิปใหม่มีคนดู 102 คน EP 2 มี 575 คน my god แต่ไม่เป็นไร ไปทำดีกว่า อ้าวแล้วสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Dark Deception เหมือนเช่นเคยนั่นเอง <coughs> วันนี้ไม่ได้เปิดตัวแบบเฮฮาเท่าไหร่ เพราะคลิปล่าสุดมีคนดู 102 ครั้ง แต่ไม่เป็นไร แต่ผมเดี๋ยวจะมาเริ่มรีซูมกันต่อเลย ผมไม่รู้จะพูดอะไรดี ป่ะ เราไปเล่นเกมกันต่อ
Dark Deception.
เจอกับน้องเป็ดกับกาบ ปะเบียดไม่ได้เจอกันนาน
Six pieces left. Ready to try again? Malak's blocked the entrance. Now that's just pathetic, don't you think? Never fear, love. There's a solution. You'll just need to rearrange your brain. Go to the ring altar.
ปลดล็อก skill ใหม่ skill อะไรเอ่ย
Now hold still. You might also want to close your eyes. It keeps them from popping out.
Telepathy หรือว่า skill สแกนนั่นเอง อันนี้เดี๋ยวเราจะอัพแค่2ก็พอ เดี๋ยวเราไปอัพ speed ต่อ speed เดี๋ยวเราอัพ teleport ปึ๊บ โอ้ยลิงลิงลิงโอ้โอ้ Let's go.
Just don't let me catch you trying to see through anything besides walls.
ผมไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมใส่ซับไว้ให้ Stranger Silver อยู่ในท่อน้ำนั่นเอง
Not afraid of a little sewer water, are you? Just don't get any of it in your mouth. You've heard the urban legends, I'm sure. All kinds of things get flushed down here. Alligators, goldfish, duckies.
น้องเป็ด เป็ดกับกาบ
Oh, this sewer smells very
ด่านนี้
right.
มันยากตรงที่มันหนืดเนี่ยแหละ
Oh.
ดืดน้ำ อู้
Well, that's interesting. It's unlocked.
มี310อันที่เราต้องเก็บ ไป let's go เราเปิดประตูทั้งสองฝั่งก่อน โอ้อะไรมันพักอะไร ด่านนี้น่าจะเอาเรื่องอยู่มันน่าจะยาวเนาะ เพราะดูเดินดิผมหยุดปุ๊บแล้วก็วิ่ง อืดโคตรอืด
Oh, they're trying to blend in, eh? Let's see how well you pay attention to detail.
เด็ดกาบ กาบ สแกน โอเคแถวนี้ไม่มี เดี๋ยวเราไล่เปิดประตูให้หมดก่อน เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนข้างหน้าจะมีนะโอ้อะไร โอ้ข้างหลังก็ โอ้ โบนัสชาติสปอน โอ้มันวิ่งมันวิ่งมันไล่มันไล่ ลง แล้วมีสู้แล้ว โคตรไกล นี่น็อกแล้ว ฟิกเกอร์โยก เราอย่าทำให้ตัวเราช้า งั้นมันทัน นี่ โอ้เกือบ ตรงนี้ไม่มี ประตูก็เยอะเกิน โอ้เสียงอะไรอ่ะ โอ้ย แด่ไปแด่ โอ้ ฟิกเกอร์โยกฟิกเกอร์โยก เฮ้ย ฟิกเกอร์ มีเซนไว้ เหลืออีก147ไม่ใช่อันนี้ มีกี่ฉากแต่โอ้ข้างหน้า มีกี่ฉากจำไม่ได้ละแต่นี้แค่โซนแรก ว้าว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  ฟิกเกอร์โยกฟิกเกอร์โยก ฟิกเกอร์โยก สติโอ้ ข้างหน้ามี มันนืดมันนืด มันนืดมันนืด โอ้ยสองตัว stun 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 Flicker โยก โอ้ย โอ้ยข้างหน้ามีตัว นี่ก็มี จะรอดไหมเนี่ยโอ้ประตูตรงนี้ก็ไม่ได้เปิด
Play dead, and maybe it'll leave you.
เอาใหม่ตรงนี้มีเอาวับไปเลยเอ้ยไม่ใช่วับวิ่ง ไปไม่ได้ฟิกเกอร์โยก โอ้ข้างหน้ามี มันไล่มันไล่ โอ้แต่ประตูตรงนี้เปิดแล้ว โอ้มันยังไม่เลิกวิ่ง ไม่ทันหรอก โอ้นืดนืด ไปเร็ว ไหนละอุ้ยข้างหน้า ไม่ไล่เอา งง ไปตรงนี้อีกจุดเดียวเอง อ๋อ ได้ แต่ประตูก็ เปิดช้า ประตูก็เปิดช้าเกิน มันตามมา วับไปเร็ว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 อ๋อ อืมอืด จ้ะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ เก็บตัน สองอันสุดท้ายสำหรับโซนนี้ เรียบร้ อย
You've gathered half the shards. Try to live long enough to get the rest.
เราเก็บได้ครึ่งของด่านนี้แล้ว ไปรีบไปกันเลย ผมไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ คลิปมัน dead air เกิน โอ้ย โอ้โห Earthquake
I'm sure that rumbling is nothing to be concerned with.
ไปโซนต่อไปกันเลย ถ้าถึง50 ซับแล้วผมจะ
The hiding
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยจะมีมัสคอตใหม่ ครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ โอ้เสียงอะไร ข้างหน้ามีไหมโอ้ข้างหน้าก็มี เราเปิดประตูก่อนดีกว่า ห้องใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมยังไม่เก็บนะ อ๋อ หนืดเกินไอ้แท่นๆแบบเนี้ยอันนี้คือความลับนะแต่ผมยังไม่เก็บ ผมเอาไว้เก็บตอน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนทำแรงเอส ประตูมันเยอะเสียเวลาเปิดโอ้ข้างหน้ามี ยุบ ฟิกเกอร์โยก ฟิกเกอร์โยก โอ้ย ฟิกเกอร์โยก ข้างหน้ามี โอ้ย
Duck, duck, die.
ไปเก็บยาวๆ อุ๊ใช่ด้วย อู้ โอ้ย โอ้
You are dead.
หัวติดเสา เดี๋ยวเราเปิดประตูให้หมดก่อน แล้วเราค่อยเก็บ มันจะได้สะดวกต่อการหนี เป็ดน้อย เป็ดน้อยขาดตะเกียบ ผมแทบไม่ได้ใช้ skill สแกนเลย เสียงใกล้มาก ไปแล้วจ้า อันนี้ก็มีเราฟิกเกอร์โย
You might want to take a shower after this.
จะรอดไหม แล้วเก็บตรงขอบ วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว ว้าบ อย่าหนืดอย่าหนืดอย่าหนืด ข้างหน้ามี ว่าละ ตรงนี้ก็มี ติดอีกแล้ว
Duck, duck, die.
เก็บในห้องให้หมด
You might want to take a shower after this.
เฮ้ยตรงห้องนี้ไม่มี ห้องนี้เก็บง่ายหน่อย เสียงเท้ามันก็ดังเหลือเกิน ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง คนนั้นก็มี กี่ตัววะเนี่ย โอ้กลับละ ยังไม่กลับ โอ้ยใกล้ใกล้ใกล้เหลือเกินใกล้เหลือเกินใกล้เหลือเกิน ได้โปรดไว้ชีวิตชาติด้วยเถิด โอ้ยโอ้ยติดติด โอ้อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย รีบไปดีกว่าโอ้ใจเต้น จริงอะไรวะ9อันสุดท้าย เราก็จะได้ออกจากสถานที่แห่งนี้ สักที ดูตรงนู้นเลย ตูเปิดแล้วด้วยเองก็หวานเจี๊ยบ ไปไปไป ก็น่าใช่ด้วยแล้วก็วาร์ปข้ามไปเลย
That's the last shard.
จบ
Get to the ring piece.
ครบ
You can't speed boost your way out of death this time.
โอ้น่ารัก เรียบร้อย เดี๋ยว เศษแหวน ฟึบเย่ ไป เราข้าม cutscene แล้วไป boss fight กันเลย
That's a huge jump.
โอ้
Use the pillars to slow it down.
เฮ้ยเป็ด อุ้ย เร็ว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  ตามมา เป็ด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  เออ ร้อย โอ้ย เออ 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 อีกแค่เออ เร็วเร็ว เรียบร้อย ไปรีบออก ไปนี่กันเถอะ
Getting back to the portal is not going to be so easy this time. Don't screw it up.
You're not out yet.
นอนเป็ด นอนเป็ดจะทำอย่างนี้เลยเร็ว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 โอเค นอนเป็ดเร็วเร็วประตู โอ้ยใกล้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  โอ้โห ประตูก็เปิดช้าเกิน เร็ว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  กลับมาดูกัน โอ้โคตรช้า เฮ้ย นอนเป็ดไปแล้ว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 โอ้โห โอ้ย เรียบร้อย US Escape Rank B โอ้ my god เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม ใน EP นี้ผมอาจจะพูดไม่ค่อยเยอะหน่อยนะครับ ก็ขออภัยด้วย ผมอยากให้ทุกคน ติดตามผมหน่อยนะ คนที่ดู เพื่อจะได้ถึง 50 ซับไวๆเนาะ ถ้าทุกคนอยากให้ดูคอนเทนต์เกมอื่นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย See you again next time.